เหตุผลชัดเจนกูรูอัปเดตอนาคตโอซิเมน หลังมีข่าวโอเคซบลิเวอร์พูล นิวส์โจนนักข่าวฟุตบอลชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้มีความสนใจที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัววิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียของนาโปลีไปร่วมทีมแต่อย่างใดในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโอซิเมนตกเป็นข่าวว่าเตรียมจะย้ายออกจากนาโปลีในซัมเมอร์ 2024 หลังมีปัญหาจากกรณีที่ต้นสังกัดโพสต์คลิปล้อเลียนตนเองบนสื่อโซเชียลมีเดียซึ่งทำให้เจ้าตัวกลายเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรรวมถึงลิเวอร์พูลด้วยขณะเดียวกันมีรายงานจากสื่อหลายสำนักอ้างว่าดาวยิงวัย 24 ปีบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวในการย้ายไปเล่นกับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วแต่ล่าสุดโจนส์ยืนยันว่าหงส์แดงไม่ได้ใกล้เคียงในการเซ็นสัญญาโอซิเมนแม้แต่น้อยโจนส์กล่าวว่าวิกเตอร์โอซิเมนมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ผมจะสงสัยอย่างมากเกี่ยวกับข้อตกลงนี้เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแต่รายงานที่ระบุว่าเขายอมรับข้อเสนอของลิเวอร์พูลนั้นไร้สาระมากลิเวอร์พูลไม่ได้มองหากองหน้าหมายเลข 9 พวกเขามีดาร์วินนูเนส ดิโอโกโซตา และคีโดกัปโปที่จะเล่นตำแหน่งนั้นได้และผู้เล่นทั้ง3คนต่างก็เชื่อมั่นในตัวเยอร์เก้นคล็อปอย่างเต็มที่ พวกเขาทั้งหมดมีอายุไม่เกิน 26 ปีและถือเป็นผู้เล่นในอนาคตระยะยาวของสโมสรขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ